สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะฮานอยสามนอยจะสูตรแยกน้อยเนาะแยกน้อยแยกรอบจะน้อยรอบปกติจะมีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย วี ไอ พี จ้าแนวทางวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกันยาจ้า สำหรับผลวันที่ยี่สิบ สำหรับน้อยพิเศษ แนวทาง เลขเด่น แปดกับเก้าจะสำหรับน้อยรอบพิเศษจะสำหรับเลขเด่น ผลของน้อยพิเศษบนหกห้าห้าสามเก้า สำหรับล่างสามเก้าเข่าโตกับเก้าสามจ้าเน้นพิโตเนาะเน้นเก้าหนึ่งเก้าสองมากเก้าสาม อ่ะแต่ก็ถือว่าปัง มาสองตัวหลังเด่นเก้าของเฮามาจ้า น้อยรอบปกติเด่นสองกับหนึ่งผลรอบปกติจะห้าเก้าศูนย์สองสามสำหรับสองสามรอบปกติเข้าเต็มๆเลยจะโตเน้นเลยตรงๆเด่นสองของเฮามาจ้าสองสามตรงๆเน้นๆเลย สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายจะแปดกับเก้าผลศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้โหศูนย์หนึ่งบนหนึ่งล่างกันเลยทีเดียวเนาะ น้อยรอบ วี ไอ พี จะของเฮามี เก้าหนึ่งเข้ามาหกหนึ่งบน โอเคสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้เข้าสองน้อยเนาะสำหรับแยกน้อยของเฮาจ้าโอ้โหปังจ้ามื้อนี้ให้สามมาสองจ้ารุ่นใจแบบสิขาดกันเลยทีเดียว แต่ละมื้อเนาะ อ่ะโอเคจะตามนี่เลยจะเขาตัวใดแบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปบอกเราสู่กันฟังได้เนาะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเราจะฝากด้วยละกันจ้าสำหรับฮานอยมารบของเฮาเมื่อวานถือว่า มาแค่เลขเด่นเนาะ จับไปบ่ถึงจะสำหรับมัดรวมของเฮา หาสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าน้อยพิเศษมื้อนี้ให้เด่น หนึ่งกับสอง สำหรับเลขเบิ้ลเมื่อวานมาหาหาเนาะสำหรับน้อยมัดรวมเมื่อวานนี้วางให้หกหกเนาะ พอชนหน่อยชนแค่หกหกเข้ามาหาหาจ้ะ สำหรับเด่นหนึ่งรอบพิเศษจ้า แนวทางมื้อนี้ ค่อนข้างไปทางเลขพี่น้องอยู่เด้อนี่หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สำหรับเด่นสองจ้า สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกน้อยรอบปกติเด่นสามกับสอง ตัวประกบคู่นี่อาจสิจับยาวเลยเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่า เลขนี่เป็นเลขเลี่ยง ไปทางเลขพี่น้องอย่างเดียวเลยสามสี่ ห้า เอาเอาเอาสามหกจ้าโอ้โห ผิดอีกแล้วเด้อเนี่ย ต่อเลยละกันเนาะสามหก สามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด สำหรับเด่นสองจ้า สองศูนย์ น้อยรอบสุดท้าย วี พี จ้าสาม สี่ อ่าสำหรับแยกน้อยมื้อนี้คือสองโซนสามโซนจะสำหรับเลขเด่นสำหรับฮานอยมัดรวมแนวทางได้เลขเลขเบิ้ลสองสอง ห้าห้าสามสาม อ่าสำหรับแยกน้อยก็คือสองโซนสามโซน สำหรับสามน้อย วี พี น้อยนี่บ่มีเลขพี่น้องสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด เด่นสี่จ้ะ สำหรับโตเน้นจะ วี พี มื้อนี้เน้นสี่ เจ็ดสี่เก้า เด่นสามเน้นสามห้า สามหก เด่นน้อยรอบปกติจะสองสาม สองห้า สามห้า สามหกจ้ะนี่คือสามหกเนาะเบิ่งออกอยู่เนาะ สามหกแต่ดันสิเขียนสองหก มักเขียนผิดจ้ะคำนวณแนวทางหลายสมอง เริ่มบ่เฮ็ดงานแล้วล่ะ สองสี่สองห้าหนึ่งสองหนึ่งสาม ฮานอยลงให้สองสูตรจะมาร่วมกับแยกน้อยจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เราจะหรือว่ามีตัวมักแล้วก็อย่าลืมไปกลับกันทุกข้างแค่นั้นเองเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะมื้อนี้ก็ขอให้ปังๆเด้งๆเต็มๆปังๆทุกๆแนวทางละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า